ค่ะ
ก็คือ Chain Link Steel
อือหือ
สามารถลากแบบนี้เลย เห็นไหม
อ่า
ง่าย นะครับแค่นี้เองเห็นไหมครับซูม นะครับมันจะไม่เป็นสามมิติแบบชิ้นงานที่เราเขียนเนาะแต่
อือหือ
ผู้ที่ได้รับการสื่อสาร
ค่ะ
นะครับก็รู้แล้วเนี่ยข้างในเนี่ยต้องเป็นตะแกรงเนาะอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนกันเจ็ดวันทีนะคะ เจอกันแบบนี้ทุกวันเสาร์ค่ะ วันนี้อยู่กับเรียวพิวรี่นะคะ และก็ต้องขอต้อนรับพี่โต้ด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมโต้นะครับคุณากรหอมศรีครับ Technical Support SolidWorks ครับ
ค่ะพี่โต้ช่วงนี้ค่อนข้างห่างหายกันไปนานนะคะ
นิดหนึ่งครับก่อนหน้านี้ก็เจอกันบ่อยเนาะรายการ
เจอกันบ่อยค่ะ แบบถี่ๆ
ครับผม
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ คิดถึงกับแฟนๆรายการกันบ้างไหมคะ
คิดถึงครับอยากเอาเทคนิคเด็ดๆมาโชว์เหมือนกัน
อ่า
ครับผม
นั้นวันนี้ค่ะจะมีเรื่องราวเทคนิคอะไรมาฝากกับแฟนๆรายการของเราคะ
วันนี้จะเป็นการเขียนตะแกรง
ค่ะ
นะครับด้วย SolidWorks แบบ
อือหือ
ง่ายๆวงเล็บด้วยแบบง่ายๆอ่าครับผม
ง่ายๆ แบบง่ายๆทำตามได้แน่นอน
แน่นอน
โอเคค่ะ
ครับ <laughs>
แต่ก่อนที่จะให้พี่โต้นะคะมาสอนเทคนิคนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลยค่ะ
อยากได้ SolidWorks มาใช้งาน ไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก ไม่ต้องลังเล ราคายุติธรรม service เป็นเลิศ ให้ข้อมูลได้ งบไม่บานปลายแน่นอน อย่าลืมนะคะ SolidWorks ต้องคู่กับ
จะซื้อขาดหรือเช่าใช้ก็มีทีมงานบริการหลังการขายคอยดูแล และจัดเต็มตลอดอายุบริการ Subscription SolidWorks ต้องคู่กับ AppliCAD เท่านั้นนะครับ
ก็ตามที่น้องเขาบอกเลย
กลับเข้าสู่รายการของเรากันแล้วนะคะ ช่วงต่อจากนี้ค่ะ ก็ต้องยกให้พี่โต้ได้โชว์เทคนิคแบบง่ายๆที่เราได้บอกกันไป ว่าจะมาดูกันว่าจะง่ายขนาดไหนค่ะ
ได้ครับ โอเคนะครับ
โอเคค่ะ
ก็วันนี้จะเป็นการแสดงการเขียนชิ้นงานที่เป็นตะแกรงเนาะตะแกรงทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นตะแกรงรั้วตะแกรงฉีก
ค่ะ อ่า
เนาะตามที่เราเห็นเนาะทั่วไปเลยรั้วบ้านหรือจะเป็น
ค่ะ
ตะแกรงที่เป็นโรงงาน
อืมค่ะ
นะครับ โดยที่ SolidWorks เองเนี่ยมันจะมีสองวิธีหลักๆเลย
ค่ะ
วิธีแรกคือเขียนให้เหมือนจริง
อือหือ
นะเขียนให้เหมือนจริงเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับจะเปิดให้ดู
ค่ะ
นี่เป็นแบบนี้
อืม
คือขึ้นฟีเจอร์เลยครับอย่างเช่นเป็นเป็นลักษณะลวดเนาะก็เขียนลวดจริงๆแล้วใช้ลักษณะการสำเนาเนาะ
ค่ะ อือหือ ค่ะ
body เป็นเส้นมาแบบนี้นะครับหรืออีกแบบหนึ่งให้ดูตัวอย่าง
ค่ะ อือหือ
อาจจะเป็นม้วนแบบนี้ นะครับ โอเคนี่อันนี้คือเหมือนจริงแน่นอน
อ่า ค่ะ อือหือ
ทำแบบหรือว่าให้ทางคนอื่นดูก็รู้แน่นอนเนาะแต่แบบนี้มีข้อเสียครับคือมันจะกินทรัพยากรเครื่องเราพอสมควรเนาะ
ค่ะ อือหือ อ่า ค่ะ
นะยิ่งตัวก้านเยอะเท่าไหร่
อืม
และยิ่งต่อเซตเนี่ยสมมติเราทำรั้วยาวๆเลยเนี่ย
ค่ะ
นะก็กินทรัพยากรเยอะ
อือหือ
อย่างแรกก็คือทรัพยากรคือ เนื้อเนื้อที่ของชิ้นงานเนาะ
ค่ะ
แน่นอนว่าเรามีฮาร์ดดิสก์เรามีเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องเก็บ
อือหือ
ก็จะเปลือง
อือหือ
สองก็คือ มันชิ้นงานมันจะเปิดช้าใช่ไหมครับมันต้องมีการ์ดจอเนาะมีแรมนะมันจะทำให้การทำงานของเรามันไม่ราบรื่น
ค่ะ อืม อือฮึ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้จะมีอีกวิธีหนึ่งครับ
ค่ะ
คือกินทรัพยากรน้อยมากและแทบจะไม่มีผลต่อขนาดของชิ้นงานเลยเพราะมันน้อยมากๆใช่
อา โอ้โฮ งั้นคือสบายเลย ค่ะ
นะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่นชิ้นงานตัวนี้นะครับผมสเก็ตแบบนี้ไว้เนาะ
อือฮึ
เพียงแค่เราสร้าง surface แบบนี้ก็คือเป็นผิวเนาะผิวข้างในบางๆนะครับวิธีแรกเลยวันนี้จะสอนประมาณสองวิธีเนาะ
ค่ะ อือฮึ
วิธีแรกเลยคือการเลือกสี
ค่ะ
เข้ามาใส่เนาะในโหมดของ steel มันจะมีด้านล่างแบบนี้ครับเราเลื่อนลงมาก็คือ
ค่ะ
Chain Link Steel
อือฮึ
สามารถลากแบบนี้เลยเห็นไหม
อา
ง่ายนะครับแค่นี้เองเห็นไหมครับซูมนะครับมันจะไม่เป็นสามมิติแบบชิ้นงานที่เราเขียนเนาะแต่ผู้ที่ได้รับการสื่อสาร
อือฮึ ค่ะ
นะครับก็รู้แล้วเนี่ยข้างในเนี่ยต้องเป็นตะแกรงเนาะอะไรเงี้ยนะครับอีกวิธีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวลบนิดนึง
ค่ะ โอ้โฮ ง่ายมาก ๆ นะคะ
ง่ายมาก
อืม
แล้วก็พื้นที่มันแทบไม่มีผลต่างเลยครับมันแค่ผิว
อือฮึ ค่ะ
เนาะมันแค่แบบทำทำเป็นสีให้เราเห็นเฉยๆนะครับ
อืมค่ะ
อีกวิธีหนึ่งนะครับเหมือนกันกรณีที่เราจะใช้วัสดุอย่างอื่นเนาะเพียงแต่ไอ้วัสดุนั้นๆอ่ะเช่นอ่ะเป็นตัวทองเหลืองแล้วกันเห็นไหมมันไม่มี
ค่ะ อืม อือฮึ
chain link
ค่ะ
นะครับเราสามารถลากแบบนี้ครับวางนะครับโอเคเราได้ผิวแล้วนะครับสามารถคลิกตัวนี้ครับ
ค่ะ
Edit Appearance
อา
นะครับนี่จะอยู่ตรงนี้เลย
อือฮึค่ะ
ก็คือ Surface Finish
ค่ะ
นะครับหัวข้อที่สองที่แนะนำก็คือมันมีแบบอื่นด้วย
อืม
นะครับเดี๋ยวให้ดู Chain Link ก่อน
ค่ะ
เห็นไหมครับ Chain Link เป็นแบบนี้
ค่ะ
นะครับส่วนแบบอื่นเนี่ยครับเป็นลายเห็นไหมสังเกตดีๆจะเป็นลาย
อืม ค่ะ
แล้วผมอาจจะเลื่อนให้ดูเลยแบบนี้เห็นไหมครับ
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้หนักเลยถ้าจะเขียนเป็นชิ้นงานจริงเนี่ยยาก
ค่ะ อือฮึ
มากๆนะครับนี่แบบนี้
อาค่ะ
นะครับอันนี้นะทุกคนน่าจะเคยเห็นเนาะเป็นลายเหมือนเขาเรียกว่าลายตีนไก่
อืมค่ะ
นะใช่มันจะคล้ายตีนไก่เนาะสามารถปรับแบบนี้ได้
อือฮึ
นะครับซึ่งถ้าแบบทำวิธีแรกมันจะ fix ให้เนาะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าวิธีเนี้ยก็เข้ามาแก้
อา
นะเข้ามาแก้ขนาดได้
ค่ะ
นะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวจะลองกลับไปที่ Chain Link นิดนึงนะครับ Chain Link อยู่ตรงนี้โอเคนะครับถ้าเกิดกดโอเคแล้วลักษณะชิ้นงานยังไม่โปร่งเนาะให้ไปเช็คตรงนี้ครับด้านขวาสุดก็คือ Real View Graphic
ค่ะ อือฮึ ค่ะอา
ลองเปลี่ยนดู
โอเค
แค่นี้เองนะครับ
ง่าย ๆ เลย
จบแล้ว
ง่าย ๆ ทั้ง สอง วิธี
<laughs> ใช่ครับ
ง่ายหมดเลยนะคะ
ง่ายมาก นะครับลองไปใช้กันดูเนาะ
ก็เรียกว่า ค่ะก็ถือว่าไปปรับใช้ได้แบบหลากหลายงานมากๆเลย
ใช่จริงๆอาจจะไม่ใช่งานตะแกรงอย่างเดียวครับงานอะไรที่เป็นลักษณะผิว
ค่ะ
texture เนาะ
อือหือ
หรือรูเจาะเยอะๆอย่างเงี้ยลองใช้วิธีนี้ดูครับ
ค่ะ อ่า
อ่า
จริงๆเหมือนพอถ้าเกิดเราเป็นเทคนิคใดเทคนิคหนึ่งแล้วคือมันสามารถที่จะเหมือน adapt ใช้ได้ต่างๆหลากหลายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ลดเวลานะครับแล้วก็ลดทรัพยากรของเราด้วย
อืม ค่ะ โอเคค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่เรียกว่าง่ายๆแล้วก็ประหยัดเวลาประหยัดทรัพยากรเครื่องด้วยนะคะก็นำไปปรับใช้กันดูค่ะเรียกว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนได้นะคะวันนี้ค่ะรายการของเรานะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะก่อนจากกันค่ะยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆค่ะจากทางแอปพลิเคชันของเรานะคะวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ